เรามาดูวิธีการกระโดดเชือกอย่างถูกวิธีนะครับ เรามาดูตำแหน่งว่าเราวางแขนไว้ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ตำแหน่งข้อศอกจะอยู่ชิดลำตัวแล้วก็แขนไม่กางออกมากจนเกินไปนะครับ หมุนข้อมือเล็กน้อย กระโดดเป็นจังหวะนะครับ อย่างเท่ากันนะครับ เท้ากระโดดสูงจากพื้นเพียงเล็กน้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูภาพช้ากันนะครับ จะเห็นภาพช้าๆชัดๆเลยนะครับ ว่าเท้าของเรากระโดดออกจากพื้นสูงขึ้นมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นภาพช้าอีกมุมหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า จะเห็นภาพรวมทั้งตัวเลยนะครับ ฟอร์มการกระโดดเป็นแบบนี้นะครับ